เต้นเรียกองค์ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูติ๋มพบกับครูติ๋มเช่นเคยค่ะ ใน ยี่สิบเอ็ด วัน โปรแกรมจิต พิชิตความรวย เลเวลสองนะคะ ค่ะ ขอ <laughs> ขอเต้นเรียกองค์ก่อน เรียกพลังค่ะ ค่ะ วันที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ค่ะ ครูติ๋มก็จะมา แบ่งปันต่อค่ะ ฟังเพลงไปด้วย <laughs> เรียกพลัง มายามดึกขออภัยด้วยค่ะ <laughs> กลางวันไปขายทาโกยากิ หัวข้อ แพ้เป็นถ่าน ผ่านเป็นเพชรค่ะ อันนี้คือหัวข้อวันที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ค่ะ ใครฟัง คลิปแล้วก็ทำตามมาถึงวันนี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ ถือว่าเป็นเพชรนะคะ ค่ะ ก็แค่เปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึก แต่ถ้าใคร เรียกอะไร ตก ตกหลุมพราง มาไม่ถึงก็ถือว่า เป็นฐานนะคะ กลับไปเริ่มต้นใหม่วันที่หนึ่งค่ะ การเทรนตัวเองให้อยู่ในคลื่นของความสุข นะคะ เต้นละลิกละลีเพื่อ เปลี่ยนอารมณ์ ให้เราอยู่ ตัวของเราเอง มีความสุขค่ะ เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนคลื่นอารมณ์ให้มีความสุข เพราะมีความสุขก็อยู่ในคลื่นของ ปิติสุขนะคะ ตรงกับเอ่ออะไรอะ กฎ จักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เพราะว่าถ้าเรามีความสุขก็สามารถจะดึงดูด สิ่งที่เราปรารถนาและต้องการได้ ค่ะ ก็เป็นการเทรนตัวเองนะคะ เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก การควบคุม อารมณ์ของตัวเองให้อยู่ต่อติดต่อกันนะ ยี่สิบเอ็ด วัน วันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วค่ะ อีกหนึ่งวันนะคะ ครบ ยี่สิบเอ็ด วันในเลเวลสอง ถ้าเราทำตามต่อเนื่องมาตลอด ควบคุมตลอดโดยที่ไม่หลุดเลย นะ อยู่ในคลื่นหนึ่งยืนหนึ่งตลอด มีความสุขปิติตลอดเวลาทุก ทุกวัน ก็ผ่าน ถือว่าผ่านนะคะ แต่ถ้าใครมาไม่ถึง นะ ตกหลุมพราง บวกบ้าง ลบบ้าง เข้าบ้าง ออกบ้าง ก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ ถือว่าที่โปรแกรมมา ยี่สิบ วัน เป็นอันโมฆะ เริ่มต้นใหม่นะคะ ยกเลิกหมด ไปเริ่มต้นใหม่ นับหนึ่งใหม่ค่ะ แต่ถ้าใครเทรนมาถึงวันนี้ก็ถือว่าผ่านค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากเราเทรนตัวเองควบคุมความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ทำงานที่เรารัก ก็จะทำให้เรามีความสุขไม่กดดันนะคะ ทำไปมีความสุขไปนะ แล้วก็อารมณ์เราก็อยู่ในคลื่นของความสุขตลอด เพราะนั้นเราทำด้วยความสุข ทำงานที่รัก ยังไงมันก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูแน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วก็การเทรนตัวเอง ก็คืออย่างที่บอกไปแล้วนะคะ การดูคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน เลเวล หนึ่ง โปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันต่อเนื่องกันมาตลอด แล้วก็มาต่อด้วย เลเวล สอง นะคะ โปรแกรมจิตพิชิตความรวย ดูวันละหนึ่งคลิปค่ะ แล้วก็ทำตามลงมือทำนะเพื่อเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก เมื่อเราอารมณ์เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ะ เราสามารถเนรมิตเสกสร้างตามที่เราปรารถนาต้องการได้ทุกอย่าง ถ้าเรามีความสุขนะคะ แต่ถ้าเรากลับไปยังแดนลบเหมือนเดิม ก็ไปไม่ถึงไหนค่ะ ก้าวถอยหลังไปอีก อันนี้คือการเทรนตัวเองก็อยู่ในแดนบวกตลอด ก็อย่างที่บอกนะคะว่าอารมณ์ความรู้สึกซึ่งตรงกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ เพราะว่าทำงานผ่านอารมณ์และก็ความรู้สึก เพราะนั้นเราก็ควบคุมอารมณ์ของเราอยู่ในแดนบวกนั่นเองนะคะ อยู่ในคลื่นของปิติสุขค่ะ ค่ะ อันนี้ก็วันนี้ก็มาสั้นๆนะคะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ การที่เราเทรนตัวเองให้อยู่ในแดนสุข ให้มีความสุขอะ ทำตัวเองให้มีความสุข มันไม่ยาก เราก็เพียงแต่ทำให้ไม่ไปคิดถึงเรื่องลบๆ ฟังข่าวลบๆ หรือใครมาพูดอะไรลบๆ เลิกดูข่าว เรื่องราวข่าวร้ายทั้งปวงนะที่อะไรต่างๆที่เราเราปิดหู เราไม่ฟัง เราก็เทรนตัวเองอยู่ในมีความสุขนะ ฟังอะไรเรื่องอะไรกันที่มีความสุขนะ เมื่อเรามีความสุขนะ แน่นอนว่าเราสามารถที่จะดึงดูดเรื่องราวและสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ย ได้อย่างแน่นอนง่ายง่ายๆนะคะอันนี้ก็เป็นจริงๆแล้วเป็นการควบคุมอารมณ์ของตัวเองนั่นเอง ถ้าเราควบคุมตัวเองไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นแล้วค่ะ อันนี้ก็คือพูดภาษาแบบบ้านเรา อันนี้เอาเอาภาษาง่ายๆนะคะถ้าถ้าเราควบคุมอารมณ์เราไม่ได้เราก็ไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้วเมื่ออารมณ์เราไม่ดี นะกดดันบ้างอารมณ์ เสียอะไรเงี้ยเราก็ทำงานมันก็ไม่ราบรื่นนะคะฉะนั้นจะคงจะหาความรุ่งเรืองไม่ได้เพราะฉะนั้น ทำไมถึงต้องเทรนนะว่าต่อเนื่องกันเพราะเรา ลบมาเยอะแล้วค่ะเพราะฉะนั้นการจะทำอะไรที่มันต่อเนื่องไปเนี่ย ให้มันติดต่อกันเนี่ย เป็นการสร้างนิสัยใหม่นั่นเองเมื่อเราเปลี่ยนนิสัยใหม่เมื่อเราจะมาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแล้วเนี่ย เมื่อเราทำดีคิดดีเนี่ย มันก็ ดึงดูดในสิ่งดีๆเข้ามาหาเราใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคือกฎของแรงดึงดูด ทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกเมื่อเราเอ่อ อารมณ์เราดีความรู้สึกเราดีแน่นอนที่สุดค่ะเราย่อมดึงดูดสิ่งสิ่งดีๆเข้ามาหาเราแน่นอนเมื่อเราอยากจะเสกเนรมิตเสกสร้างอะไรก็ได้ตามที่เราปรารถนา ค่ะ อันนี้ก็ อยู่ ถือว่าเป็นเป็นการเทรนตัวเองที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรชนะแล้วค่ะ ชนะใจตัวเองก็ชนะทั้งหมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามมาจนถึงวันที่ยี่สิบอีกหนึ่งวันนะคะ ใครทำไม่ได้หรือว่าตกหลุมพรางก็กลับไปใหม่นะเริ่มต้นวันที่หนึ่งใหม่นะคะไม่ ก็ก็ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ กดไลค์กดแชร์ สนใจมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งและเลเวลสองทักมาได้นะคะ เพจครูติ๋มออนไลน์ ปาฏิหาริย์เปลี่ยนชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะ